สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเมนูง่ายๆครับ ปรุงง่ายครับ แต่ให้รสชาติออกมาอร่อยเนี่ยไม่ง่ายเหมือนกันครับผม นั่นคือสปาเกตตี้คาโบนาร่า
เบค่อน
นั่นเองนะครับผม เรามาดูส่วนประกอบกันนิดนึงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ
เบค่อน
ผม นมเป็นวิปครีมครับวิปครีมเมจิเนาะผมใช้ตัวนี้เลย นะครับผมแล้วก็จะมีพาเมซานชีสนะครับ แล้วก็สปาเกตตี้ นะครับ หัวหอมใหญ่ แล้วก็พริกไทยหน่อยหนึ่ง นะครับผม ที่ผมใส่ก็จะมีประมาณนี้ไปดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดเตรียมนิดหนึ่งครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนแรกเนาะเป็นขั้นตอนการต้มเส้นนะครับผมขั้นตอนนี้เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะครับ ผมถึงจะใส่เส้นไปเนาะแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำมันนะครับผม ส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปเปิดดูกันอีกทีนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับมากันอีกทีในตอนน้ำเดือดครับผม เรามาดูกันครับว่าน้ำเดือดอย่าง โอเคน้ำเดือดแล้วเนี่ยพอน้ำเดือดแล้วเนี่ยผมจะใส่นะครับในส่วนของเกลือลงไปนะครับ เกลือเนี่ยผมใส่อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเนาะใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ น้ำมัน ครับ น้ำมันเนี่ยอยู่ที่1ช้อนโต๊ะเนาะใส่ไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ตามด้วยเส้นไปเลยนะครับ โอเค การต้มเส้นเนี่ยผมเน้นนิดนึงนะครับว่า อย่าให้ไฟเนี่ยมันแรงเกินหม้อเนาะ หรือ ถ้าเกิดคุณมีหม้อทรงสูงเนี่ย ที่รับเส้นได้เนี่ยจะดีมากนะครับเพราะว่าอะไรเวลาคุณเปิดไฟแรงๆแล้วไฟมันเกินหม้อเนี่ย ไอไฟที่เปลวไฟที่มันกินขึ้นมาเนี่ยมันจะไปโดนเส้นนะครับแล้วจะทำให้เส้นมันไหม้นะครับแต่ทำให้เส้นเราไม่สวยนั่นเองครับต้องมานั่งแกะออกอะไรอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวหลังจากน้ำเดือดเนี่ยผมจะรอประมาณ20นาทีนะครับในการต้มเส้นแล้วเดี๋ยวเส้นเดือดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาชมกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะไปหั่นในส่วนของหอมกับเบคอน ไปดูกันครับ โอเคครับเราก็มาถึงตอนหั่นหอมแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวผมใช้หอมครึ่งลูกนะครับ เบคอนนี่ก็สีสันน่าทานมากนะครับ สับให้เป็นหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆไว้นะครับ โอเคครับเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวรอเส้นเดือดนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการน็อกเส้นอีกทีหนึ่งครับผม โอเคตอนนี้ก็ครบ20นาทีแล้วนะครับเรามาดูเส้นเราหน่อยเนาะยังไง ผมหาอะไรจับนิดนึงกันร้อนนะครับ โอ้โหเป็นไงได้ที่เลยนะครับ โอเค ปิดไฟแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูการน็อกเส้นกันก่อนนะครับเอาเส้นเนี่ยไปเทลงในน้ำเย็นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมเทน้ำลงไปเนาะ เส้นมาแล้วร้อนร้อนร้อน เส้นเนี่ย ดูครับใสเลยนะครับ การต้มเส้นดีๆนะครับต้องให้นุ่มเนาะแล้วก็จะไม่มีสังเกตได้ไงว่าเวลาเราดูเส้นเนี่ยครับมันจะไม่มีเขาเรียกว่า สีเข้มๆตรงกลางเนาะเดี๋ยวผมให้ดูนะสักครู่นึง เส้นเนี่ยมันจะเส้นเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะครับจะเป็นในลักษณะนี้ นะครับเส้นเนี่ยเวลามันสุกแล้วเนี่ยมันจะเป็นในสีเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับมันจะไม่มีสีขุ่นๆตรงกลางถ้าเกิดมีสีขุ่นๆตรงกลางเนี่ยเส้นจะไม่สุกนะครับดูกันง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับผม เดี๋ยวน็อกเส้นไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกระบวนการการผัดเบคอนกันต่อครับผม โอเคครับก่อนที่จะแวะไปผัดเบคอนเนาะผมมาเตรียมในส่วนของครีมแท้ชนิดวิปปิ้งครีมครับ ก่อนเนาะ แล้วก็พาเมซานชีสนะครับ โอเค ไปครับเตรียมเสร็จแล้วเราก็ไปผัด เบคอนกันครับผม ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดเบคอนกันเนาะครับผมไฟเนี่ยจะเป็นไฟกลางๆนะครับกลางๆเบคอนแรงเนาะ โอเค นะครับ ได้ที่แล้วผมใส่เบคอนลงไปเลยเนาะ โอเค เบคอนครับผัดให้ ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับเพราะว่าตัวเบคอนเนี่ยเขามีเดี๋ยวเขาจะคายน้ำมันออกมานะครับผัดให้ ตรึงๆเลยนะครับ ผัดให้เหลืองก่อนครับ โอ้กลิ่นเบคอนเริ่มหอมขึ้นมาแล้วครับ น่าทานมากครับ สำหรับคนที่รักสายเบคอนนี่ห้ามพลาดเลยนะครับเมนูนี้ คาโบนาร่า ใส่เบคอนนะครับ พอเรารู้สึกว่าพอมีน้ำมันออกมาปุ๊บนะครับใส่หอมลงไปเลยนะครับหอมเนี่ยเราควรผัดให้ใสนะครับ ผัดให้ใสเพราะว่า รสชาติครับ รสชาติของหอมเนี่ยจะออกมาด้วยคือมันจะออกหวานๆนะครับผัดให้ใส่ไว้ โอเค ผัดมาค่อยๆผัดไปครับผัดไปนิด หอมเริ่มใส่แล้วเห็นไหมครับ เริ่มใส่แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไป ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่วิปปิ้งครีมเนี่ย ใส่วิปปิ้งครีมให้เดือดหน่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราใส่พาร์เมซานชีสลงไป โอเคครับตอนนี้ก็เนาะ เดือดแล้ววิปปิ้งครีมเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่พาร์เมซานชีสลงไปนะครับ ลงไปเลยโอเค แล้วคนเดี๋ยวให้เดือดแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาใส่เส้นเนาะ โอเคคนนี้เดือดนิดนึง โอ้โหดูสิสีสันน่าทานมาก โอเค ผัดอีกไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมพริกไทยนะครับแล้วก็เติมน้ำตาลหน่อยนึงเนาะ ให้มันเข้ากัน โอเคเติมพริกไทยแป๊บนึงนะครับ พริกไทยเนี่ยผมจะใส่อยู่ประมาณ หน่อยนึงนะครับ โอเคครับ โอเคผัดไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำตาลหน่อยนึง คนที่ทั่วครับ เนาะแค่นี้ก็เป็นวิธีเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปตักขึ้นจานครับแล้วก็ลองชิมดูเนาะ โอเคเดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไง ไปครับ โอเคครับเราก็มาถึง ตอนตักใส่จานแล้วเนาะ ลงไปเลยดูครับ น่าทานจริงๆนะครับ น่าทานมาก เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงเนี่ยผมจะให้ทางแม่บ้านผมเนี่ยเข้ามาวิจารณ์นะครับ นะในการทำครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวก่อน เรียบร้อยครับ สวยเลย โอเคเดี๋ยวผมไปเรียกแม่บ้านผมมาชิมแล้วก็ว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับถึงเวลาชิมแล้วแม่บ้าน เดี๋ยวแม่บ้านชิมหน่อยแล้วก็วิจารณ์ด้วยโอเค
นี่ ขอดมกลิ่นก่อนนะคะ หอมมากหอมมากเลย มีเส้นนะแล้วก็ ขอเบคอนอู้ เบคอน ชิมเลยแล้วกันนะคะ
เป็นไงเส้นนุ่มไหมอย่างแรกก่อน
เส้นนุ่ม นุ่มกำลังดีเลยแล้วก็รสชาติแบบกลมกล่อมมากเลยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวนะขอชิมอีกคำ คำเดียวไม่รู้เรื่องเนาะต้องขอสองคำ
อันนี้ชิมเลยหิวนะ
หวานกำลังดีนะคะ ครีมมี่มาก เอาเส้นก็กำลังนุ่มกำลังดีเบคอนหอมอร่อย
โอเคผ่านไหม
ผ่านค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งเมนูเนาะ แล้วก็ครั้งหน้านะครับเราจะ ไปทำเมนูอะไรกดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ